สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ติดตามรายการพิเศษนะคะเกาะติดเลือกตั้ง หกสิบสอง ค่ะ อยู่กับดิฉันกนกนวลจรัสกุลโฮงค่ะ และคุณแป๊บซี่เสริมสุขกสิติดประดิษฐ์นะคะ ผู้เชี่ยวชาญบรรณาธิการอาวุโสทีมข่าว นิว18 เมื่อวานนี้เลือกตั้งผ่านพ้นไปแล้วคุณสมสุข แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะว่านับจากนี้ต่อไปหลายคนก็มองถึงเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ อืม
ว่าจะมีท่าทีอย่างไร แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เราจะไปสำรวจตรวจสอบหน้าหนังสือพิมพ์กันหน่อยหน้าหนึ่งวันนี้ ทุกแต่ละฉบับเนี่ยคือเรียกว่าน่าจะฟันธงได้เลยไหมคะพี่คุณสมสุขคะ
คือเท่าที่ตรวจสอบหนังสือพิมพ์ตอนเช้าเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
แนวโน้มก็มองว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยน่าจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
เพราะว่าคะแนนที่ออกมาถึงแม้จะนับไปเพียง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่ ของ สามสิบสามล้านเจ็ดแสนนะครับคือคนมาใช้สิทธิ์เนี่ย
อืม ค่ะ
เมื่อวานนี้กกต.มีการแถลงข่าวก็บอกว่าผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ย หกสิบห้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์
เออ
ของ ห้าสิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
ห้าสิบเอ็ด นี่ก็คือมาใช้สิทธิ์ สามสิบสามจุดเจ็ด ล้าน แล้วก็บอกว่าเมื่อวานนี้นับคะแนนไปแล้วเนี่ย เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่ามีผู้ นับไปแล้วเนี่ย สามสิบเอ็ดจุดสาม ล้าน
ค่ะ
เหลือที่ยังไม่นับอีกนะครับอีกประมาณเนี่ย สองจุดสี่ ล้าน
เออ
ซึ่ง สองจุดสี่ ล้านเนี่ยถ้ามาคำนวณเป็นสสบัญชีรายชื่อเนี่ยจะมีอีกประมาณเกือบ สามสิบ ที่
ค่ะ
การคำนวณสสบัญชีรายชื่อนะครับต้องเรียนท่านผู้ชมครับว่า ค่อนข้างสับสนเพราะข่าวที่ออกมานะครับแต่ถ้าเราไปดูในมาตรา เก้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญเนี่ยจะบอกไว้เลยครับว่าการคำนวณวิธีสสบัญชีรายชื่อนั้นเนี่ยเอาผู้มีสิทธิ์ แล้วก็ผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งหมด
ค่ะ
หารด้วยจำนวนสสที่มีในรัฐสภานะครับก็คือห้าร้อย ผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยก็คือ สามสิบสามล้านเจ็ดแสน แล้วก็เอาห้าร้อยหารเนี่ยนะครับมันจะได้ประมาณ หกหมื่นห้าพัน
ค่ะ
เพราะว่าผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยมันมีส่วนที่เป็นบัตรดี
เออ
แล้วก็บัตรเสียด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเวลานับเนี่ยมันจะต้องนับเฉพาะบัตรดีเพราะฉะนั้นบัตรดีเนี่ยจะเหลือน้อยกว่านี้เพราะฉะนั้นตัวเลขที่หารเนี่ยเมื่อวานนี้ผมหารมาได้ หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับแต่ว่า ถ้าหักบัตรเสียออกแล้วเนี่ยเหลือแต่บัตรดีเนี่ยจะได้ประมาณ หกหมื่นห้าพัน
อืม
ซึ่งจะไปคำนวณในส่วนที่ เป็นสสบัญชีรายชื่อเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คะแนนขนาดนี้เนี่ยยังถ้าดูนะครับ ของพลังประชารัฐเนี่ยยังนำ นิดๆหมายความว่าถ้าภาพรวมนะครับภาพรวมของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยที่จะต้องมีพรรคประชาธิปัตย์
ใช่ค่ะ เออ
ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนาอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ซึ่งกกต.ก็นับได้ประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว อย่างถ้าเกิดถ้าเราดูตามหน้าจอนะคะ ที่หนึ่งเลยก็คือพรรคพลังประชารัฐ เจ็ดล้านหกแสนเก้าหมื่น เจ็ดพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ตามมาอย่างติดๆเลยก็คือพรรคเพื่อไทยนะคะ เจ็ดล้านสองแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่ แล้วก็ถัดด้วยพรรคอนาคตใหม่ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย
ครับ
ซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นห้าพรรคการเมือง
ครับ
ที่หลายคนเนี่ยคาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วไหมคะ
คือตัวเลขพลังประชารัฐเนี่ยนะครับเจ็ดล้านหกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราเอา หกหมื่นห้าเนี่ยนะครับไปหารเนี่ย มันจะได้ตัวเลขสสทั้งหมดของพรรคเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าที่
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเรามาดูสสของพรรคพลังประชารัฐนะครับที่เมื่อวานนี้มีการแถลงแต่ว่ายังไม่เป็นทางการ
ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวเลขที่มีการคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้ก็คือ เก้าสิบเก้าที่นะครับเพราะนั้นถ้าพลังประชารัฐได้สสเขตเก้าสิบเก้าที่เนี่ย แล้วตัวเลขเจ็ดล้านหกนะครับหาร หกหมื่นห้าพัน เนี่ยจะได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ยก็จะได้สส เพิ่มมาอีกนะครับประมาณเกือบยี่สิบคน
ค่ะ
เป็นสสบัญชีรายชื่อ
เออ
ในส่วนของพรรค
เพื่อไทยค่ะ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับมีประมาณเจ็ดล้านสองเนี่ย เอา หกหมื่นห้าพัน หารเนี่ยนะครับมันจะได้ประมาณหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด
อืม
อยู่ประมาณนี้
ค่ะ
ที่ผมเมื่อวานนี้เราเราวิเคราะห์แล้วผมก็ก็มองว่าเพื่อไทยเนี่ยจะไม่ได้บัญชีรายชื่อเลย
อืม
แต่ว่าหลายโพลออกมาเนี่ยบอกว่าเพื่อไทยจะได้บัญชีรายชื่ออีกสามสิบ
ค่ะ
สี่สิบที่นั่งเนี่ยซึ่งซึ่งคำนวณแล้วดูแล้วมันไม่น่าเป็นไปได้เลย
เออ
ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยนะครับเพื่อไทยเจ็ดล้านหนึ่งเนี่ย หารด้วย หกหมื่นห้าพัน เนี่ยจะได้ประมาณหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้านะครับ
ค่ะ
แล้วสสเขตของพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่เมื่อวานนี้มีการชี้แจงไม่เป็นทางการเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดประมาณนี้นะครับถ้าตัวเลขเป็นไปตามนี้ แล้วผู้มาผู้เลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยประมาณเจ็ดล้านเนี่ยเพื่อไทยจะไม่ได้สสบัญชีรายชื่อ
อืม
แล้วก็ไปดูในส่วนของอนาคตใหม่นะครับ
ค่ะ
คะแนนที่ออกมาเนี่ยอนาคตใหม่ได้ห้าล้านสองแสนเสียง ห้าล้านสองแสนเนี่ยถ้าคำนวณอย่างที่ผมผมเรียนเนี่ยนะครับจะได้สสทั้งหมดเนี่ยประมาณเจ็ดสิบห้า
อืม
ถึงแปดสิบคน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะต้องดูครับว่าอนาคตใหม่เนี่ยได้สสเขตเท่าไหร่ สมมุติว่าได้สสเขตสามสิบเนี่ยนะครับก็เอาแปดสิบเนี่ยไปลบสามสิบก็จะได้สสบัญชีรายชื่ออีกห้าสิบที่นั่ง
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ที่ประมาณการจากเรื่องของบัญชีรายชื่อ
ค่ะ
ขณะนี้จะยังไม่มีการประกาศบัญชีรายชื่ออย่างเป็นทางการเพราะว่าเมื่อวานนี้ทางเลขากกตก็บอกครับว่าบัญชีรายชื่อเนี่ยจะคำนวณชัดเจนเนี่ยหลังจากที่มีการประกาศผลการเลือกตั้งแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าล่าสุดคือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เราเข้าใจกันดีแต่ว่าล่าสุดกกต.ก็บอกว่าจะแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลา
ครับ
สิบนาฬิกาแล้วก็มีล่าสุดอีกค่ะเพราะว่าเลื่อนไปเป็น สิบสี่นาฬิกาแล้วนะคะก็ต้องรอการชี้แจงจากทางกกต.อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่ามีคนพูดถึงกกต.เยอะพอสมควรเลยตั้งแต่บัตรเลือกตั้งที่นิวซีแลนด์นะคะที่ส่งมาไม่ถึงแล้วก็เรื่องของการนับคะแนนด้วยแล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ในวันนี้กันหน่อยเพราะว่าทุกฉบับเนี่ยขึ้นเป็นเรียกว่าเสียงเดียวกันเลย
ครับ ครับ อืม ครับ
ที่พูดถึงพรรคพลังประชารัฐแล้วก็พูดถึงท่านนายกก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะหลายฝ่ายก็คาดการเอาไว้เรื่องนี้ด้วยเรื่องถึงการจับขั้วรัฐบาลการมาจับมือร่วมกันนะคะ
ครับ ก็ไปดูเดี๋ยวไปดูภาพหนังสือพิมพ์หน่อยดีไหมครับจะได้เห็นเห็นบรรยากาศของสื่อมวลชนเนี่ย
ค่ะ อืม
มองสถานการณ์การเลือกตั้งเมื่อวานนี้ยังไงอันนี้ของ Bangkok Post ครับ
นี่ค่ะ ค่ะ
ประยุทธ์ return likely ก็คือพูดถึงความเป็นไปได้ที่
อืม
พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวเลขก็คือเป็นตัวเลขที่เมื่อวานนี้ออกมานะครับก็คือเพื่อไทยเนี่ยได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
ค่ะ
อันนี้เป็นสสเขตนะครับแล้วก็ตัวเลขนี้เนี่ยถือว่าไม่ผิดความคาดหมาย
อืม
ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ทั้งหมดสองร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
ได้สสเขตเนี่ยประมาณสองร้อยหนึ่งครั้งนี้เนี่ยเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าก็ถือว่าเสียหายมากเหตุผลอันหนึ่งนะครับก็คงจะเป็นเพราะว่ามีการยุทธการแตกแบงค์พัน
อืม
แล้วก็ส่งเพียงสองร้อยห้าสิบเขต
คือส่งไม่ครบแล้วก็พรรคไทยรักษาชาติเองก็มาถูกยุบด้วยอืม
ครับ ก็ไปดูพลังประชารัฐเนี่ยนะครับได้เก้าสิบเก้าอันนี้ก็ยังไม่รวมบัญชีรายชื่อนะครับมีภูมิใจไทยมาสามสิบ
ค่ะ
สามสิบหกใช่ไหมฮะ
สามสิบหก ค่ะ
สามสิบหกแล้วก็มีประชาธิปัตย์
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ค่ะ
แล้วก็อีกอีกพรรคหนึ่งนี่จะเป็นอนาคตใหม่
อนาคตใหม่ค่ะ ยี่สิบหก ด้วยกัน
อนาคตใหม่ที่น่าสนใจมากครับเพราะว่าโพลที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยบอกเลยครับว่าอนาคตใหม่เนี่ยจะได้สสเขต
ค่ะ
สองสาม ที่เท่านั้นเอง
เออ
แต่เมื่อวานนี้ได้สสเขตแบบผิดความคาดหมายเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับจะเป็นตัวเลขที่จะต้องนำไปพิจารณาว่าจะได้สสบัญชีรายชื่อเท่าไหร่ซึ่งสสบัญชีรายชื่อที่เคยมองว่าจะได้ถึงสี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบเนี่ยอาจจะประมาณนั้นไม่มากกว่านั้นถ้ารวมกับสสเขตแล้วเนี่ยอยู่ในกรอบก็คือประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ที่นั่งของพรรคอนาคตใหม่
อืม ถือว่าเกินความคาดหวังเกินความคาดหมายของหลายๆฝ่ายด้วยสำหรับพรรคนี้
ครับแล้วก็ไปดูฉบับอื่นนะครับดูว่าฉบับอื่นมีอะไรบ้างที่ที่เมื่อวานนี้
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราไปดู Daily News กันต่อนะคะ Daily News ขึ้นหน้าหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ พลังประชารัฐแซงโค้งสุดท้าย บิ๊กตู่นั่งนายกอีก ประชาธิปัตย์พ่ายยับ มาร์คประกาศลาออก
อันนี้เดลินิวส์ก็ชัดเจนนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าคะแนนที่มาตอนแรกเนี่ยไล่กันสูสีมาก
ค่ะ อืม
แล้วก็ยังมีคำถามว่าเอ๊ะไอเสียงมากกว่าเนี่ยประเมินจากอะไร
ค่ะ
คือมันมีสองกรณีครับคุณเมย์ก็คือ
ค่ะ
อันแรกเนี่ยก็คือดูจำนวนสสอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือดู popular vote
อืม
หรือว่าคะแนนที่พรรคเนี่ยได้ทั้งหมดขณะนี้เนี่ยพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนำพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยู่ร่วมเกือบ ห้าแสน คะแนน
ค่ะ
แล้วคะแนนที่ยังไม่นับอีกนะครับประมาณอีก สองจุดสี่ ล้านคะแนนเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูครับว่าพอนับครบหมดแล้วเนี่ยพลังประชารัฐยังได้ popular vote เนี่ยมากกว่าพรรคเพื่อไทยไหมซึ่งตรงนี้ครับมันก็จะเป็นประเด็นที่มีการพูดกันมากว่าพรรคที่ได้เสียงข้างมากเนี่ยจะต้องเป็นแกนกลางในการจัดตั้งรัฐบาลก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดครับว่าว่าไอ้ที่ว่าควรจะเป็นแกนกลางเนี่ยรัฐธรรมนูญบอกอะไรว่ายังไง
ใช่ค่ะ
อันนี้คือพาดหัวของเดลินิวส์ซึ่งชัดเจนนะครับว่าพลังประชารัฐแซงโค้งสุดท้าย
อืม
แล้วก็บิ๊กตู่นั่งนายกอีกสมัยหนึ่ง
ใช่ค่ะ ไปดูฉบับต่อไปค่ะของไทยโพสต์นะคะ ก็พาดหัวข่าวพรรคพลังประชารัฐลุงตู่ชนะ คะแนนแซงหน้าเพื่อไทย มาร์คไข่ก๊อกรับพลาดเป้าค่ะ
ครับเมื่อวานนี้นี่ทางคุณอภิสิทธิ์นี่ออกมาแถลงข่าวเนี่ย
ค่ะ
โดยที่ยังไม่ทราบผลชัดเจน
อืม
แต่เมื่อวานนี้สถานการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายมาก
ค่ะ
จากที่มีคะแนนเสียงปีห้าสี่นะครับ สิบเอ็ดล้านสี่แสนคะแนนเนี่ย
อืม
มา เหลือ เหลือเนี่ยเท่าที่ตรวจสอบเนี่ยเหลือสามล้านต้นๆแล้วก็ภาคกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
หายไปเกือบหมด
หายไปหมดเลยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจะรู้จักคุ้นเคยกันดีกับพรรคประชาธิปัตย์ไปที่หนึ่งก็ที่สองอ่ะแซงกันมาแบบนี้
หายหมดเลยนะครับ ครับ
แต่ว่าครั้งนี้คือหายไปจากลิสต์จากโพลเลยแล้วค่ะนี่ก็ออกมาแถลงข่าว
แล้วก็แล้วก็พลังประชารัฐโทษนะครับประชาธิปัตย์ในภาคใต้เนี่ยอันนี้ก็เป็นอะไรที่
ค่ะ
ต้องบอกว่าสร้างความประหลาดใจ big surprise มาก
อืม
เพราะว่าในการเลือกตั้งปีห้าสี่นะครับภาคใต้มีห้าสิบสองสสเนี่ยประชาธิปัตย์ได้ห้าสิบครับ
ค่ะ
แต่ครั้งนี้เนี่ยปรากฏว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเหลือต่ำสามสิบ
อืม
ผมยังไม่แน่ใจว่าจะถึงยี่สิบห้าไหม
ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีการประเมินครับว่าประชาธิปัตย์เนี่ยน่าจะได้ต่ำสี่สิบคือผมประเมินเองหลังจากที่ผมลงพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ค่ะ
คนก็มาวิจารณ์บอกว่ามันจะน้อยขนาดนั้นเหรอ
เออ
ไปเหลือสามสิบห้าแต่เมื่อวานนี้ภาคใต้นี่โดยเฉพาะสงขลานะครับที่เป็นฐานที่มั่นของพรรคประชาธิปัตย์มายาวนานเนี่ยเที่ยวนี้มีแปดที่นั่ง แล้วก็ปรากฏว่าพลังประชารัฐเนี่ยเบียดมาสี่
ค่ะ
ประชาธิปัตย์เหลือสาม
เออ
จากแปด
ค่ะ
แล้วก็ภูมิใจไทยครับได้มาอีกที่หนึ่งอันนี้เมื่อวานนี้คุณมาร์คอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ประกาศแสดงความรับผิดชอบเพราะว่าเคยพูดก่อนหน้านี้แล้วคือต้องรีบชิงลาออกแล้วครับถ้าเกิดยังยังไม่ทำอะไรและคะแนนมันหล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะโดนวิพากษ์วิจารณ์
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่ต้องตามดูต่อนะครับว่า คุณอภิสิทธิ์เนี่ย จะไม่รับตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อด้วยหรือไม่เพราะแนวโน้มขณะนี้นะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์น่าจะได้บัญชีรายชื่อเนี่ยสิบถึงสิบห้าที่นั่ง
อืม ค่ะ
ถ้าได้ สามจุดสอง ล้านคะแนนนะครับ สามจุดสอง ล้านคะแนนได้ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ได้สสสามสิบคนเนี่ย สามจุดสอง ล้านคะแนนคำนวณโดยเอา หกหมื่นห้าพัน หารเนี่ยนะครับจะได้สสประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า ที่ ตรงนี้แหละครับจะไปเพิ่มก็คือประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะได้บัญชีรายชื่ออีก สิบถึงสิบห้า ที่นั่ง
นี่ค่ะ
แล้วคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นหมายเลขหนึ่ง
อืม
ของพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
คนก็มองว่าเอ๊ะความเสียหายอย่างนี้เนี่ยคุณคุณอภิสิทธิ์จะต้องยังต้องเป็นสสบัญชีรายชื่อเพื่อไปทำงานในสภาหรือว่าแสดงความรับผิดชอบว่าต้องยุติบทบาททางการเมืองเลยเพราะว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนี่ถือว่าเสียหายต่อพรรคประชาธิปัตย์อย่างอย่างร้ายแรงเลยครับ
เออ ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ที่คาดการเอาไว้
ก็เดิมเดิมเคยคาดการณ์ครับว่าประชาธิปัตย์เนี่ยจะไม่ได้สสบัญชีรายรายชื่อเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าได้สสเขต แปดสิบถึงเก้าสิบ คนแล้วก็ได้คะแนนเนี่ยประมาณหกล้านคะแนนแต่ปรากฏว่าพลิกความคาดหมายมากสสเขตเนี่ยเหลือ
อืม
ที่ถ้าเมื่อกี้ดูจากพาดหัวของ Bangkok โพสต์เนี่ยให้ยี่สิบเก้า
ค่ะ เออ
ให้สามสิบเพราะฉะนั้นปาร์ตี้ลิสต์ที่จะเข้าไปนะครับต้องมี สิบถึงสิบห้า ที่นั่ง
นี่แหละ
ก็ต้องลุ้นต่อครับว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยจะจะยังไงเพราะว่ากองเชียร์ส่วนหนึ่งก็บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้มันควรจะต้องแสดงความรับผิดชอบ
ค่ะ
ไม่รับตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อด้วยหรือไม่
เออ นี่หลายๆคนก็ตั้งคำถาม เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์เอง ตอนนี้หลายคนก็จับตามองว่าสุดท้ายจะไปจับมือกับใครหรือเปล่า นี่
ก็ถ้าสถานการณ์อย่างนี้ประชาธิปัตย์คงต้องอยู่กับ
ค่ะ
พลังประชารัฐแหละครับ
อืม
เพราะว่า ก่อนหน้านี้ถ้า ถ้าคุณเมย์จำได้นะครับ
ค่ะ
อภิสิทธิ์ให้สัมภาษณ์ว่าจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งครั้งนั้นผมว่าคุณอภิสิทธิ์ก็พลาดพลาดมาก
ค่ะ
การประกาศเป็นแกนนำเนี่ยอย่างน้อยคุณต้องรู้ว่าคุณได้เสียงเท่าไหร่
อืม
แล้วพูดในสถานการณ์ที่ยังไม่รู้เลยว่าสสพรรคเนี่ยได้เท่าไหร่
ค่ะ
แล้วบอกเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลรวมถึงการประกาศที่จะไม่เอาพลเอกประยุทธ์ในทุกกรณีเนี่ยก็เลยมองว่าเอ๊ะไอ้ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถูกลงโทษไหมทำให้คะแนนเสียงเนี่ยหดหายเกิดความเสียหายมากครับ
อืม ค่ะ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย แล้วก็ถือว่าเป็น Big Surprise อีกพรรคหนึ่งที่ได้คะแนนไม่เป็นไปตามที่ตั้งเป้าเอาไว้นะคะคราวนี้ค่ะพาไปดูอีกหนึ่งฉบับของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
ครับ
ไทยรัฐวันนี้ก็พาดหัวข่าวไว้เช่นกัน บอกว่าสสกทมศูนย์พัน ประชาธิปัตย์เละ มาร์กออก เพื่อไทยคว้าแชมป์พลังประชารัฐอันดับสอง อนาคตใหม่มาลำอันดับสามค่ะ
ครับแล้วในนี้ก็เป็นอีกอีกกรอบหนึ่งครับภาคใต้เละอันนี้ก็เละจริงๆครับในกทมศูนย์พันโอหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วปชปพ่ายยับแต่ไทยรัฐไม่กล้าฟันธงเหมือนเดลินิวครับ
เออ
เดลินิวฟันธงเลยเขาว่าตู่เป็นลุงตู่เนี่ยเป็นนายกต่อ
บอกเลยว่าแซงโค้งมาเลย นี่ค่ะ จะเห็นความแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดดูจากคะแนนดูจากเปอร์เซ็นต์ของกกต.ที่นับไปแล้ว เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ คุณเสริมสุข
ครับ
อันนี้เราก็สามารถฟันธงได้เลยไหมคะ
ถ้าเราดูเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือในสองล้านสี่แสน คะแนนที่ยังไม่ยังไม่นับเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คงแบ่งกันไปพรรคใหญ่ๆเนี่ยนะครับแล้วก็ยังเชื่อว่าทางพลังประชารัฐเนี่ยที่นำอยู่ห้าแสนเนี่ยน่าจะ popular vote เนี่ยน่าจะมาที่หนึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้า popular vote ไม่มาที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องไปดูสสเขตนะครับแต่ว่าประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่สื่อเนี่ยนำเสนอกันก่อนหน้านี้มาตลอด
อืม ค่ะ
คุณหญิงสุดารัตน์ก็พูดว่าต้องให้พรรคที่ได้เสียงข้างมากในสภาจัดตั้งรัฐบาลก่อนนั้นก็เป็นประเด็นที่จะต้องไปดูกันแต่ว่าจริงๆแล้วในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงตรงนั้นไว้
อา ค่ะ
แล้วก็มีมาตราที่พูดถึงเรื่องการเลือกตั้งการเลือก
อืม
นายกรัฐมนตรีก่อนผมว่าตรงนี้แหละครับที่จะเป็นไฮไลท์สำคัญว่าใครจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
คือในทางทฤษฎีเนี่ยในทางหลักประชาธิปไตยก็อาจจะบอกว่าพรรคที่ได้เสียงข้างมากแต่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับกำหนดให้มีการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยสวในสองร้อยสิบมาร่วมเลือกด้วยแล้วในส่วนของพลังประชารัฐเนี่ยถูกมองว่าเป็นต่อ
อืม ค่ะ
แล้วถ้าได้หนึ่งร้อยสามสิบคนหนึ่งร้อยสี่สิบคนก่อนเนี่ย
มาบวกบวกกันอีก
การรวมกับสวเนี่ย
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนเพราะว่าในขณะนี้ก็คือทำให้มีการพาดหัวของสื่อหลายฉบับเช้านี้ที่บอกว่าลุงตู่เนี่ย
อืม
ขึ้นนำ
คือแทบจะฟันธงกันแล้วแหละ
ครับ
ว่าเป็นขึ้นนำแล้วก็น่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันอีกครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ